สวยมาก โอ้ มีแมงป่อด้วย อันนั้นมองอะไร มาเนี่ย มา
เมื่อกี้เกือบลื่นอะ
มีอะไรอ่ะ อยู่ตรงไหนอ่ะ ร้านตุ๊กตา อันนั้นเปิ้นปั่นเอาอันนั้น ปั่นเอา ปั่นเอาเป็น
เขาต้องเดินร้านแบบนี้ไปก่อน
มีร้านไหน တၢင်းၼႆႉ တၢင်းၼႆႉ။
ว่าอันนั้นอันไหนอ่ะ
อันนั้นเลือกเลยครับแม่ ไปตามไอ้พิมพ์
ไม่กลัวแล้วว่า ไม่เรา
<laughs> รอก่อน ไปกับพิมพ์ ไปร้านไหนอะ มองไม่เห็นเลย เฮ้ย ขึ้นนี่ด้วยเหรอ เอามาปออุ้ม มาปออุ้ม มาเลย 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 ครับ ใส่เลย ตัวอะไร
กระต่าย
หันหน้ามาดู ลองดูหน้าดู หน้าแบบไหน
อยากได้ แต่ไม่ใช่ตาย
ไม่เป็นไร เราซื้อแล้วลูก นะ โชว์ก่อนนะ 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 โชว์ก่อน ยกขึ้นสูงๆ
ตัวหายาก
ตัวหายาก ตัวเท่าไหร่อะ ตัวเท่าไหร่ ตัวเท่าไหร่ บอก
789
789 ตายห่าแล้วว่ะ ดีใจไหม แพงไหม ใส่ให้คุ้มนะ เอาไว้ดีๆ นะ
เปิดมาได้กระต่าย ดีใจเลย อยากได้ด้วย
เอาโซ่ เอาโซ่ให้มันกำนู้ โซ่ เอาน้าน้องโซ่ก่อน เอาน้าน้องโซ่ก่อน ไหน หันหน้ามาดีๆ กะ เออ โอ้ น่ารักมาก อาโนจะไปไหน ไปหาป้ออะ ขับเลย ขับเลย ขับรถเลย นี่ ลูกสาวมาซื้อตุ๊กตาไว้เล่นละ ตุ๊กตามาแพง แต่แพงว่า 800 โอ้
เอาลูก ด่วนอะไร ไทยยังว่องดีนะ เอาน้องด้วยลูก เอาจานน้องด้วย
ไปดี ไปยืนใกล้ๆ อุทัยไป
พระขีดไปไหน พระขีดอะ หาหรือยังอะ
โอ้ ก็ยิบมี
ระวัง
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
โอ้ มันไหลเข้าไปทางสาก็ไทยแน่
อยากกินอะไรนะ อยากกินอะไรนะ หอมแก้มเลยยัง หอมแก้ม
คืนนี้มาจุบแก้มกันเนี่ยดู
ตรวจงานเหรอ
ไม่มีอะไรเลย
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. พี่ๆ เป่าเลย เออ
ยังไม่ได้เป่าเลย อุทัยเป่าอ่ะ
เออ จุดใหม่ จุดใหม่ จุดใหม่